มื้อนี้ก็ออกมาเล่นโคกยามมื้อแลงวันหยุด อันนี้คือดอกกันฮุง ภาษาบ้านเฮานะ มันเป็นคือต้นกฐินนี่ ไอ้ใบคือผักกฐินนี่ ดอกก็คล้ายๆ กัน แต่หน่วยมันสิน้อยสิสั้นกว่า กินได้นะ ต้นกันฮุงนี่ อันนี้ก็ยามมื้อแลง ก็ขี่รถออกมาเล่นซื่อๆ มาเจอเครือผักบุ้ง ก็เลยเก็บผักบุ้งจักหน่อย ผักบุ้งนา ผักบุ้งแดง มันกำลังเป็นยอด แต่นาก็แห้ง ฝนถิ่มช่วง จักจั่งใดดอก ได้กำหนึ่ง กำน้อยๆ ปลอดสาร เสียนว่ามีแมง <laughs> แสดงว่าปลอดสาร เดี๋ยวสิเอาไปผัดจักหน่อย ถ้ามีน้ำมันสิอวบ สิงามกว่านี้อยู่ อันนี้มันแล้ง อันนี้ขี่รถลุยขี้ตมมา รู้สึกว่ารถยางอ่อนนะ ขี่ปัดขี่เป๋มานำทาง ยางอ่อน บ่มีลม ยางรั่ว ยางรั่วนี่งานงอกตั๊ว รั่วมาแล้วสองแผลนะ เดี๋ยวก็ต้องกลับไปเบิ่ง สูบลมเบิ่งก่อน ทางฝนตกใหม่มีแต่ขี้ตม ขี่มื่นมานำทาง รถก็บ่มีลม กระเทียม พริก พริกสด ผักบุ้งนาจากธรรมชาติก็สิประมาณนี้แหละครับ มันก็บ่ได้งามได้หยังนะ ตามธรรมชาติของมัน มื้อนี้เฮ็ดแบบง่ายๆ ใส่รสดีเอาก็พอดอก แต่ปัญหาของรสดีคือเฮาเก็บไว้โดน อากาศเข้ามันก็สิเป็นก้อนจั่งซี้ แค่นี้ก็พอแล้ว ง่ายที่สุดแล้วมื้อนี้ ใส่น้ำมันนิดนึงพอนะ ตามเคย นะ ว่าตัว คือเดี๋ยวสิเติมน้ำทีหลังนะ ผัดพอให้มันหอมๆ ก่อน เดี๋ยวเติมน้ำทีหลัง เพราะว่าอย่างที่เคยเว้าอยู่เสมอว่า พวกผัดพวกหยังบ่ค่อยมักน้ำมันปานใด มักสิเติมน้ำนำ อันนี้ส่วนตัวนะ ปรุงไปพวกน้ำมันหอย กระเทียมดอง ซอสหยังพวกนี้ เติมลงไปอีกนิดหน่อย เพราะเราใส่รสดีแล้วนะ พวกอื่นบ่ต้องใส่หลาย เห็นขวดซีอิ๊วก็ใส่จักหน่อย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เอาหอมเจียวโรยหน้าแหน่จักหน่อย ลืมใส่ไว้ ใส่ตั้งแต่ตอนผัดพู้นนะ แต่โรยหน้าก็ดีคือกัน โรยหน้ากรอบๆ ยอดผักบุ้งมันก็สิเป็นกรอบๆ จักหน่อย ง่ายๆ เลยมื้อนี้ เอาแบบง่ายๆ ผัดผักบุ้งจานเดียวพอ เพราะว่ามีคำกล่าวที่ว่า อาหารที่แซ่บที่สุดคืออาหารที่ปรุงแบบเรียบง่ายที่สุด เพื่อดึง รสชาติของไอ้ วัตถุดิบหลักออกมาให้ได้ดีที่สุด อันนี้ก็เห็นด้วยนะ